ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาสั้นๆนะครับ เรื่องของมะเร็งนะครับ เริ่มจากซ้ายมือนะบนสไลด์จะเห็นว่าอันนี้เป็นกราฟ แสดงอัตราการเสียชีวิตของคนไทยย้อนหลังไป สี่สิบ ปีเลยนะฮะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โดยการใช้วิธีการ extrapolate นะ คือปีนี้ สองห้าหกแปด เนี่ยคนไทยจะตายจากโรคมะเร็งอย่างเดียวเนี่ยนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย คน อันนี้ตัวเลขนี้มันจะมากน้อยแค่ไหนก็เทียบกับ ที่เราในอดีตเราเคยรู้ว่าคนไทยเสียชีวิตจาก รถยนต์ใช่ไหม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนไทยเสียชีวิตจากมะเร็งมากกว่า อุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยห้าเท่าแล้ว อุบัติเหตุทางรถยนต์นี่คนไทยตายปีประมาณ สองหมื่น คนนะ และที่สำคัญนะ มะเร็งเนี่ยคนไทยทุกคนมีความเสี่ยงสูงที่เป็นมะเร็งหมดทุกคนเพราะว่าอะไรครับ หลักๆเลยก็คือเรื่องอาหารการกินที่เรา กินอาหารที่ปนเปื้อน สารก่อมะเร็งทุกวันเลยนะโดยเฉพาะไอสารที่ชื่ออะฟลาท็อกซินที่มาจากเชื้อรา คราวนี้ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง การป้องกันและก็ช่วยรักษา มะเร็งในจากมาตรฐานหลักของการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ในหัวข้อที่ขึ้นไว้ก็คือถ้าเข้าใจเรื่องนี้ ที่เราจะพูดกันเนี่ยนะมะเร็งเป็นเรื่องเล็กเลยนะต่อไปคนไทยจะเสียชีวิตจากมะเร็งน้อยลงนะในเนื้อหาสาระสำคัญก็คือว่า ถ้าเข้าใจตรงนี้นะ มะเร็งเป็นเรื่องเล็กๆเลยต่อไปคนไทยจะเสียชีวิตจากมะเร็งน้อยลง อันที่หนึ่งก็คือความเกี่ยวข้องของการ ทำงานที่บกพร่องของไมโตคอนเดรียที่เรียกว่า mitochondrial dysfunction กับมะเร็ง ไมโตคอนเดรียเป็นศูนย์กลางสร้างพลังงาน เอ ที พี ซึ่งย่อมาจาก adenosine triphosphate และการควบคุมการตายของเซลล์แบบ apoptosis ก็คือการที่เซลล์มันทำลายตัวเองนะครับเมื่อไมโตคอนเดรียทำงานบกพร่อง จะเกิดผลดังนี้ อันที่หนึ่ง Warburg Effect Warburg นี่เป็นชื่อของคุณหมอเยอรมันนะเขารู้เรื่องมะเร็งมาเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยคุณหมอคนนี้ชื่อออตโต วอร์เบิร์กเนี่ยสามารถอธิบายกลไกการเกิดมะเร็งได้นะเมื่อ เมื่อร้อยปีมาแล้วนะแล้วคุณหมอก็ได้ Nobel Prize นะครับ Warburg Effect เนี่ยคือเซลล์มะเร็งที่มักเปลี่ยน จากการ สร้างพลังงานแบบ Oxidative Oxidative Phosphorylation ไปสู่การสร้างพลังงานแบบ Glycolysis ก็จะทำให้เกิดการสร้างกรดแลคติก ผลก็คือสภาพแวดล้อมของกรด Acidic Microenvironment นะผลก็คือกระตุ้นการลุกลาม ของมะเร็ง ต่อไปก็คือก็จะลดการพึ่งพาไมโตคอนเดรียแล้วก็ลดโอกาสเกิด apoptosis ข้อ สอง เพิ่มการสร้างอนุมูลอิสระที่เรียกว่า reactive oxygen oxygen species ใช้ชื่อย่อว่า อาร์ โอ เอส การทำงานผิดปกติของไมโทคอนเดรียทำให้ อาร์ โอ เอส สูงผิดปกติ อาร์ โอ เอส ในระดับสูงบางช่วงกระตุ้นการกลายพันธุ์ของ ดี เอ็น เอ ทั้งนิวเคลียสและก็ไมโทคอนเดรีย สาม ยับยั้งอะพอโทซิส ซึ่งเป็นโปรตีนสำคัญเช่นไซโตโครม ซี ไม่ถูกปลดปล่อยจากไมโทคอนเดรียทำให้เซลล์เสียโอกาสถูกจำกัดเมื่อมีความเสียหายของ ดี เอ็น เอ สรุปการทำงานบกพร่องของไมโทคอนเดรีย ที่เรียกว่า mitochondrial dysfunction ทำให้เซลล์มะเร็งมีพลังงานเพียงพอ เติบโตในสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม และหลบเลี่ยงกลไกการตายของเซลล์ สอง เหตุผลที่การเสริมสร้างไมโทคอนเดรียที่เรียกว่า mitochondrial biogenesis มีบทบาทในการป้องกันและรักษามะเร็ง Mitochondrial biogenesis เท่ากับการเพิ่มจำนวนและควบคุมคุณภาพของไมโทคอนเดรียใหม่ เมื่อกระตุ้นกระบวนการนี้ผลที่ได้คือ หนึ่ง เพิ่มการเผาผลาญพลังงานแบบปกติ ลดการพึ่งพาไกลโคไลซิส และตัดวงจร Warburg Effect สอง ฟื้นฟูการทำงานของอะพอโทซิส ผลที่ทำก็คือเซลล์ที่เสียหายสามารถถูกจำกัดได้ สาม ลด อาร์ โอ เอส ส่วนเกิน เพราะไมโทคอนเดรียใหม่มีระบบ antioxidant ภายในที่สมบูรณ์ขึ้น สี่ เพิ่มประสิทธิภาพภูมิคุ้มกัน เซลล์ภูมิคุ้มกันเช่น เอ็น เค cell Cytotoxic T cell ต้องใช้พลังงานจากไมโทคอนเดรียเพื่อฆ่าเซลล์มะเร็ง ห้า เสริมผลของการรักษาเช่นเคมีบำบัดหรือรังสีบำบัด เพราะไมโทคอนเดรียที่แข็งแรงทำให้เซลล์มะเร็งตอบสนองต่อการเหนี่ยวนำอะพอโทซิสได้มากขึ้น ต่อไปก็เป็นบทบาทของ resveratrol ที่สกัดจากมัลเบอรี่ต่อ mitochondrial biogenesis resveratrol เป็นโพลีฟีนอลต้านอนุมูลอิสระพบในมัลเบอรี่ในองุ่นแดงและพืชบางชนิด มีบทบาทต่อไมโทคอนเดรียดังนี้ หนึ่ง กระตุ้น เอส อาร์ ที วัน ชื่อเต็มเขาว่า เซอร์ทูอิน วัน นะครับ เอส อาร์ ที วัน กระตุ้น พี จี ซี วัน อัลฟา ซึ่งเป็นชื่อย่อคำเต็มๆก็จะยาวหน่อยนะครับ Peroxisome Proliferator Activated Receptor Gamma Coactivator วัน Alpha ซึ่งเป็นตัวควบคุมหลักของ Mitochondrial Biogenesis ทำให้เกิดการสร้างไมโตคอนเดรียใหม่และเพิ่มการเผาผลาญพลังงาน สอง กระตุ้น เอ เอ็ม พี เค ซึ่งเป็นชื่อของ เอ เอ็ม พี เค Activated Protein Kinase เอ เอ็ม พี เค เป็นเซ็นเซอร์พลังงานของเซลล์ กระตุ้นใช้ไขมันเป็นพลังงานและการสร้างไมโตคอนเดรีย ยับยั้ง mTOR Pathway ที่เกี่ยวข้องกับการเจริญของเซลล์มะเร็ง สาม ลด อาร์ เอส และป้องกันความเสียหายของไมโตคอนเดรีย ดี เอ็น เอ เลสซอลเพิ่มเอนไซม์ antioxidant เช่น superoxide dismutase และก็ catalase สี่ เหนี่ยวนำ apoptosis ในเซลล์มะเร็ง Resveratrol กระตุ้นการปล่อยไซโตโครม ซี จากไมโตคอนเดรียในเซลล์ ในเซลล์นี้หมายถึงในเซลล์มะเร็งนะฮะ แต่ไม่กระทบต่อเซลล์ปกติอย่างมีนัยสำคัญ อันนี้ก็เป็น เนื้อหาที่บอกว่า มะเร็งเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะไปแก้ที่ต้นเหตุที่ไมโตคอนเดรีย เพราะว่า ด้วยหลักฐานใหม่เนี่ยยืนยันแล้วนะ ว่าการเกิดมะเร็งเนี่ยมาจากไอ้ไมโตคอนเดรียที่ทำงานบกพร่อง นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เดินพีเดียเนี่ยเขาเข้าใจว่า มาจากไอ้รหัสพันธุกรรมมันกลายพันธุ์แต่สุดท้ายเขาสรุปว่าไอ้รหัสพันธุกรรมที่มันกลายพันธุ์มันไม่ผลต่อจาก ไอ้ที่ไมโตคอนเดรียมันทำงานบกพร่องก่อนนะครับ ดังนั้น ถ้าเราสามารถที่จะเสริมสร้างไมโตคอนเดรียได้นะ โดยสาร resveratrol ที่สกัดจากมัลเบอรี่ได้เราก็จะ ป้องกันและก็ช่วย นะในการรักษามะเร็ง กับการแพทย์แผนปัจจุบันได้นะครับ อันนี้เรื่องนี้คุณหมอก็ไม่ได้บอกกับผู้ป่วยมะเร็งนะเพราะมันเป็นความรู้ใหม่ ยังไม่ได้อยู่ ในมาตรฐานการรักษาที่จะต้องมี เขาเรียกว่าอะไร มาตรฐานการรักษา นะครับ